สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพาไปรับของฟรีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กันใน map DJ Party Space Station นั่นเองนะตรงนี้ก็เป็นจุดเกิดของเราแล้วก็ไปเลยนะคะ ไปที่เดิมเนาะไปตรงที่เราไปประกวดนั่นเองนะคะ แล้วก็วิ่งไปตามทางเลยนะคะนี่ตามทางที่เราเคยวิ่งไปนั่นแหละ นะพอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็กด E มันจะขึ้นมา4อันนะ ตอนแรกพี่จำไม่ได้ว่ามันขึ้นมา2หรือ3นะคะ แต่จำได้ว่าสุดท้ายเป็น obby นะคะ คราวนี้เราจะต้องกดอันที่4นะคะ น้องๆต้องไปดูคลิปที่เป็นข้อความที่เป็นโน้ตดนตรีก่อนนะคะ พอเราเล่นอันนั้นเสร็จนะคะ พอเรามาตรงนี้มันจะขึ้นอันที่4ให้เราเราก็ไปเลย มันก็จะวาร์ปลงมาอีกที่แล้วนะคะ ก็วิ่งไปเลย มีคนอยู่ด้วย จะทำได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็วิธีเล่นนะคะ เราจะต้อง ทำให้เสาอะเนี่ย1 2 3นะคะ มันเป็นสีเขียวนะคะ หันให้มันตรงกันแล้วก็เป็นสีเขียวนะคะ นี่ก็หมุนเสาไปเรื่อยๆ วิอันนู้นเป็นสีเขียว อ่ะล็อกไว้อันหนึ่ง จะเห็นได้ว่าไอเสาที่เราล็อกนะคะ มันไม่หมุนนะคะ มันจะหมุนแค่2เสานี้ เอ้ย มันตรงกันแล้วทุกคน ได้แล้ว เอ้ย เปิดแล้วนะคะทุกคน เย้ โดดลงไปแล้ว ได้แล้วทุกคน นี่นะคะ เราได้รางวัลเป็น jetpack เขาเรียกอะไรอะ <laughs> กระเป๋าเครื่องเจ็ตนั่นเองนะคะถ้าใครอยากได้กระเป๋า jetpack แบบนี้ไปสะสมนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นในแบบนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามพี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า